ก็เหมือนอย่างเหมือนอย่างที่พี่ต่อบอกว่าเหมือนเริ่มนะตั้งแต่แต่อ่าแต่ละวันเนาะเหมือนอย่างก่อนออกจากบ้านอาจจะไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่เพราะว่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่งหน้าทำผมนู่นนี่นั่นนี่แต่ว่าอย่างผู้หญิงอ่ะอุปกรณ์ในกระเป๋าอ่ะมันเยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไอทิชชู่เปียกหรืออะไรมันมีอยู่แล้วแต่มันก็จะมีเพิ่มของพวกอ่าสเปรย์แอลกอฮอล์หรือหรือว่ามาสที่แบบว่าปิดหน้าหรืออะไรอย่างนั้นประมาณนั้นมากกว่าแต่ด้วยความที่พอมันเป็นผู้หญิงอ่ะมันจะพกอะไรที่แบบกระเป๋าก็จะใบใหญ่หรือก็เลยไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่ก็จะเป็นเรื่องของความแบบอึดอัดที่จะใส่มากกว่าเสร็จทีเนี้ยเหมือนในในเดินทางเนี่ยจะไม่ได้เดินทางเหมือนทุกคนเนาะบางแบบอย่างพี่ต่ออย่างเงี้ยขับรถโอ้ขับรถอย่างพี่โอก็ขับรถเนาะแต่เนี้ยใช้อ่าขนส่งสาธารณะเป็น
เนาะ
สาธารณะ
ส่วนใหญ่ก็คือ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าเวลาเราแบบเจอคนเยอะๆหรือว่าเราใช้ของพวกเนี้ยเราก็ต้องระวังมากขึ้นการนั่งการยืนหรืออะไรก็อาจจะต้องแบบเว้นระยะห่าง
แล้วเดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะฮะเวลานั่งรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
คือคือ คือปกติตอนเนี้ยด้วยความที่ทาง บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที เองอ่ะเขาก็มี policy ออกมา support ในช่วงวิกฤตแบบนี้คือเขาจะแปะสติกเกอร์ที่เป็นแบบห้ามนั่งเป็นกากบาทอย่างเงี้ยไว้ที่เก้าอี้เว้นเก้าอี้แล้วเหมือนแบบคนส่วนใหญ่เวลานั่งก็จะนั่งห่างกันแต่มันก็จะมีประเด็นตรงที่ว่าเวลาช่วงที่
อ่ะแล้วยืนอ่ะ
ที่คนเยอะๆตอนยืนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เนทยังไม่เนทยังไม่เห็นว่าเขาแบบแบบคนมันเยอะเท่าไหร่คือช่วงที่เนทออกไปซื้อของในตลาดอ่ะมันยังคนยัง ปกติหรือเปิดให้มาทำงานแล้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นคนมันจะเยอะแค่ไหนทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเราต้อง play safe ตัวเองแหละว่าถ้าสมมติขบวนนั้นคนมันเยอะหรือแน่นเกินไปเราก็อาจจะต้องแบบอ่ะรอไปก่อนหรืออะไรเพราะอย่างเวลาแบบเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย
แล้วเขามีเดี๋ยวนี้เขามีแบบเหมือนคนจำกัดปะ
คือรถไฟฟ้ามันก็แคบอะเนาะ อะไรนะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีเหมือนจำกัดป่ะว่าแบบว่า
คือตอนนี้ยังไม่ทราบ คือ
รถเต็มแบบคนเยอะแล้วมันจะแบบไม่ social distancing แล้วห้ามขึ้นอย่างนี้มีปะ
คือคือคิดว่าเขาคงมี policy ตรงนั้นออกมาเพราะอย่างเบื้องต้นตอนนี้มันเป็นแบบมันจะมียามมีอะไรคอยตรวจวัดไข้หรืออะไรเราอยู่แล้วแหละตอนที่เวลาเราขึ้นหรือออกจากสถานี
ส่วนหน้ากากด้วยนะเห็นว่าบางที่หน้ากาก
ซึ่งถ้า
อืม
ไม่มีห้ามเข้า
คนมันเยอะหรืออะไรเกินไปเขาก็จะกันออกแต่มันก็จะมีความเสี่ยงตรงนั้นในระดับหนึ่งแหละพี่ต่อเพราะว่าเวลาแบบคนมันไปรอหรือแออัดเยอะๆบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่มันจะแบบอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
ไม่แต่ตอนนี้มันก็อยู่ตอนที่เราเข้าไปข้างในหรือว่าไม่ไอ้ที่ก็ตรวจเราอ่ะมันอยู่ตอนนี้เข้าไปข้างในหรือตอนที่เราขึ้นรถขึ้นขึ้นขบวนรถไฟอ่ะ
ตอนที่เราเพิ่งเข้าไปที่สถานี
อ๋อหมายถึงไอ้ตอนกำลังจะติด
ยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไปข้างในเขาจะตรวจตั้งแต่ข้างล่างเลยตั้งแต่อ่าตรงตรงโซนที่มันเป็นเหมือนเราตืดบัตรเข้าไปอะค่ะเขาก็จะตรวจวัดไข้เหมือนตรงตรงนั้นปกติจะเป็นเหมือนตรวจสัมภาระที่เป็น
ติดบัตรอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อ่า
อ่าอ่า
สแกนอะแต่ตอนนี้ก็จะเหมือนเป็นการแบบวัดไข้หรืออะไรเพิ่มด้วยประมาณนั้นเช็คว่าเราแบบใส่มาสหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เขาจะไม่ให้ขึ้น
โอเค
แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็แปลว่าสมมติคนช่วงคนเยอะๆอย่างเงี้ยตอนที่ขึ้นรถไฟอ่ะมันก็ไป
อืม
ค่ะ
ยืนเบียดกันได้ถูกป่ะเพราะมันไม่มีหรือหรือมันมีกากบาทบนพื้นเหมือนกันปะ
คือ คือบนพื้น บนพื้นไม่มีกากบาท แต่ว่าบนเก้าอี้ที่นั่งอะค่ะ มีกากบาท มันก็กลายเป็นว่าตอนที่ยืนอะ เราต้อง ต้องระวังตัวเองแหละ เอาจริงๆอะนะ ไม่ว่ามันเหมือนเราต้อง play safe ตัวเองมากกว่า แล้วก็พยายามไม่ไปจับราว จับแบบผนังหรืออะไรมาก
อืม
เพราะว่ามันกลายเป็นว่าตรงนั้นแหละที่เป็น ที่เป็นความเสี่ยงหลักที่จะทำให้เราติดเชื้อหรืออะไรมาแล้วก็
เออแล้วแล้วทำไงอ่ะเราใส่ถุงมืออย่างเงี้ยหรอ
แต่ตอนนี้
ก็ ก็ไม่ขนาดนั้น พี่ต่อก็จะพยายามแบบสมมุติว่าเวลาก่อน คือปกติถือ อ่ะ เขาเรียกอะไร ถือแอลกอฮอล์เจลตลอดอยู่แล้วเนาะ พอเวลาออกจากตรงสถานีปุ๊บอะ เขาก็มีแอลกอฮอล์ให้เราบีบ แล้วก็เช็ดที่มืออยู่แล้ว เสร็จทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าแบบตรง ตรง พอเราออกมาปุ๊บ เราก็เช็ดมือทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ก็พยายามอย่าไปจับอะไรแบบข้างนอกมากอะ เดี๋ยวว่ามันเป็นสิ่งที่ควรต้องโปรเทคตัวเองแหละ แต่ก็ แต่ก็เสี่ยงกว่าคนที่ใช้ชีวิตแบบด้วยรถส่วนตัวมากกว่าประมาณนั้นพี่ ก็อย่างถ้าเป็นคนใช้รถส่วนตัวอย่างพี่ต่ออย่างเงี้ยก็ใช้รถคนเดียว มันก็มีแค่แบบตัวพี่อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร ไม่ว่า
อืมใช่ใช่
คนที่ใช้รถขนส่งก็จะนิดนึง ก็จะมีแบบความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาหน่อย
คืออย่างพี่อะพอพี่พอพี่ขึ้นรถปุ๊บพี่ก็ตอนพี่อยู่ในรถอะพี่ไม่ใส่ไม่ใส่หน้ากากไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น
อ่ะพวกมันแบบอยู่เราอยู่คนเดียวอยู่แล้ว เราขับคนเดียวข้าวของเราใช้คนเดียวเลย
เออ ค่อยค่อยมาใส่ตอนตอนก่อนออกจากรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็แบบนั่นนะคือแบบเดี๋ยวนี้บาง บางวันอ่ะเวลานั่นน่ะมันกลายเป็นว่าอันหนึ่งที่ ที่เปลี่ยนไปมากสำหรับพี่นะคือว่าบางทีเราลืมที่จะเอาแบบหน้ากงหน้ากากไปนึกออกป่ะหรือแบบมันเกิดความกังวลอ่ะ
อ่า
ใช่มันไม่มันไม่ชิน
ใช่ใช่ใช่
เออคือแบบว่าแบบกำลังจะออกจากบ้านแล้วเฮ้ยลืมเอาหน้ากากมาต้องรีบกลับมา
ไม่ชิน รูปแบบใหม่
หรือรีบขึ้นไปหยิบอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่ต่ออาจจะต้องเอาทิ้งไว้ในรถด้วยถ้าอย่าง
ใช่ใช่พี่มีทิ้งเอาไว้
เออต้องเอาไว้ในรถเพราะว่าบางทีแบบ
โอ้โห
สมมติ drive thru
มีไว้ในรถในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปจากบ้านแบบ drive thru แค่แบบสั่งของแต่เราก็ลืมไปว่าเวลาเราเปิดกระจกสั่งของอะไรเราก็ควรต้องใส่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
รถในกระเป๋า
คือตอนนี้อย่างในรถเนี่ยพกพกเป็นหลักต้องมีแน่นอนเลยคือ แมสแล้วก็แบบแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้มี option เสริมเป็นแบบ face shield ที่เขา
เป็น
เนาะ
แบบว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าเพราะว่าบางทีบางทีเรา
ยังไงเฟซชิล
กลัวกลัวคนไม่เห็นหน้าอย่างเงี้ยโอ้
เราใส่เอง
ก็ไม่เห็นหน้าความแบบรัศมี
ไม่คือแบบว่าแต่ไม่ไม่เขาบอกว่าตอนนี้คือการใส่ face shield ยังไงเราก็ต้องใส่หน้ากาก
ใช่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 
หน้ากากอนามัยเป็นพื้นฐาน basic แล้วคือเราต้องใส่นั้นแต่ face shield มันเป็นแบบ option เสริมอีกทีหนึ่งในการป้องกันว่าเมื่อเผื่อเราไปจับหน้าอะไรเงี้ย มันก็ลดความเสี่ยงอีกทีหนึ่ง
อ่าถูกถูกถูก
ซึ่งแต่ว่าตอน
บางทีเหมือนการใส่หน้ากากก็มีการพักไงพี่ต่อมันเหมือนคุณหมอบอกว่า
เพราะเจ็บหู
ถ้าใส่นานๆติดๆสองสามชั่วโมง
ทำไมนะทำไมมันถึงต้องใส่สองชั้นนะ
หมายถึงไอ้ตัว face shield กับกับหน้ากากเหรอพี่
เออ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยคือตอนแรกอะคนเข้าใจว่าการใส่ face shield อะมันเพิ่งมาฮิตช่วงหลังใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อ่ามันดูแฟชั่นเนาะ
คนเข้าใจผิดว่าใช่ใช่คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าแค่ใส่ face shield อย่างเดียวมันป้องกันแล้วแต่จริงๆอะมันไม่ใช่ทางทางแบบทางแบบพวกคณะหมออะไรเงี้ยเขาออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใส่หน้ากากอนามัยอะมันจะเป็นมันจะเป็น basic พื้นฐานยืนพื้นก่อน ซึ่งไอ้ตัว face shield เนี้ยมันเป็นตัว
อืม
option เสริม ยังไงคุณก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ใช่
แต่ไอ้ตัว Face Shield คุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ Face Shield มันมาจาก มันมาจากทางของการแพทย์ เพราะว่ามันป้องกันพวกสารคัดหลั่งกระเด็นใส่ใบหน้าอะไรอย่างงี้ใช่
กระเด็นใช่ปะล่ะอืม
ใช่คือพี่อะเข้าใจว่า
การจามการอะไรอย่างนี้ไง
อันนี้สำหรับแบบหน้ากากมองว่าหน้ากากทั่วๆไปนะไม่ใช่หน้ากากแบบ
อือฮึ
เอ็น เก้าห้า อะไรอย่างเงี้ยนะ
อา ครับ
อืม
ครับ
คือว่าจริงๆแล้วมันมีไว้มันเป็นเหมือนแบบคือพี่มองอย่างนี้พี่มองว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนอ่ะ
ใช่
ที่เราไม่ไปแพร่ชาวบ้านอะ
อือฮึ
ดูดีเลย
ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รับรับ รับไอ้พวกนี้เข้ามานะ
เราป้องกันออกมากกว่า
คือเราป้องกันออกมากกว่าเพราะว่า <coughs> เท่าที่รู้หน้ากากปกติไอ้หน้ากากปกติมันไม่มันไม่ป้องกันการเข้านี่ใช่ปะ
ใช่ครับคือเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนป่วยให้ใส่หน้ากากอนามัย
ป้องกันฟุ้งออก
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ไม่ได้ป่วยเนี่ย สามารถใส่ ใส่แค่หน้ากากผ้าได้
ใช่ใช่
อืม
<coughs> แล้วเราควรจะยิ่งแล้วอย่างหนึ่งคือพี่มองว่ามันแบบ อย่างอย่างน้อยตัวพี่เองอ่ะพี่ก็พี่ก็บ้านพี่ก็จะแบบมีไอ้อันที่มันเป็นแบบ
อือฮึ
เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้อันที่แบบป้องกันไอ้ไอ้ เอ็น เก้าห้า อะไรพวกอย่างเงี้ย
อา
อืมอืม
ไอ้พวกนั้นมีอยู่บ้างแต่มีไม่เยอะแล้วก็ไม่ใช้
ป้องกัน พีเอ็มสองจุดห้า
จะใช้ต่อเมื่อถ้าเกิดว่ามีใครป่วยอ่ะ เราใช้ให้กับคน
อืม
อ่า
คนที่จะดูแลคนป่วยเท่านั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ไม่งั้นมันคือถ้าเกิดว่ามันใช้ปุ๊บก็ต้องทิ้งหรือแบบมันนั่นได้
ใช
ใช่
นิดหน่อยถูก่ปะ
ใช่ๆ มันมีอายุ
อืม
มันเออควรจะให้แบบพวกหมอเหมออะไรเขาเขามากกว่าไม่รู้นะในมุมมองอ่ะก็เลยไม่พยายามซื้อ
ก็เหมือนเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดอะจะดีกว่า
ใช่แต่ให้ใช้หน้ากากนี้เพื่อแบบอย่างอย่างที่เราเมื่อกี้พูดแหละพี่ก็เลยงงๆว่ามันเหมือนมันไว้กัน ไม่ให้พวกน้ำลายเราอะไรต่ออะไรเรามัน
อือฮึ
อืม
กระจายออกไปเยอะถูกป่ะ
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดอย่างนั้นไอ้ตัวเฟซชิลมันก็ปิด
มันก็จะตกที่พื้น
เป็น
แหมไปแล้วอะถูกป่ะ
อืม
เออ
เออ
นี่ใส่ได้ไม่มันทีแบบคุณหมอ
เนี่ยพอเราจามพวกมันก็เปื้อนเต็มหน้ากากไปหมดแล้วอะ
เขาเขาออกมาเตือนไงพี่ต่อว่าถ้าเกิดสมมติเราต้อง
มันก็ไม่ไปไหนแล้วไง
อ๋อ
ไปออฟฟิศจริงใช่ป่ะพี่ต่อมันต้องเหมือนมีเวลาพักพักถอดแมสนะครับนั้นมันจะเกิดแบบการหายใจที่ไม่โฟลว์อ่ะมันต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงทีนี้ตัว face shield มันจะตอบโจทย์ตอนที่เรานั่งอยู่เก้าอี้เฉยไม่ได้เดินไปนานนะพี่ต่อมันก็จะมีการพักได้แล้วก็ค่อยใส่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อย่าง อย่างส่วนตัวผมนะที่
ครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ที่ก่อนหน้าเนี้ยเรา เราไปออฟฟิศกันช่วงก่อนจะ work work from home อะไรเงี้ย แล้วเราใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วมีปัญหาที่แบบหูอักเสบอะครับ
หูใหญ่
เออเรา
<chuckles> เพราะ
หูใหญ่
ก็เป็นเหมือนเราก็เจ็บเหมือนกัน
ว่าตัว ตัวสายมันตัวสายมัน
ดึงแรง
มันรัด อะไรเงี้ย ใส่ทั้งวัน
เรามีปัญหาที่ว่าใส่หน้ากากแล้วมันจะต้องพันอีกรอบนึงเพราะว่าด้วยความที่หน้าเล็กมันต้องพันแบบเพื่อให้มันแบบไอเนี่ยแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันแบบเออมันไม่ค่อย
ของนี้ต้องใส่ไซส์เด็กเปล่า
เออใช่
เออ
หน้ากากแบบเด็ก
เพราะมันแบบ
เออเนี่ยอย่าง
เฮ้ยแต่
เออ
อย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยพอเวลาใส่อย่างเงี้ย แล้วอย่างปากแดงๆเรามันเปื้อนปะ
<chuckles>
ก็เปื้อนแต่มันอยู่ที่ลิปสติกว่ายี่ห้ออะไร
กลายเป็นโจ๊กเกอร์อย่างนี้เลยป่ะเวลาถอดออกมา
no มันไม่ขนาดนั้นมันแบบมีรอยนิดนึง
เปื้อนออกมา
อา
แล้วก็ใช้ยี่ห้อที่มันดีๆทนๆ
อาแต่คือ ปกตินี่คือ
จูบไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากถามว่าถ้าเกิด
ไม่มันขึ้นอยู่กับลิปสติกเลยมันขึ้นอยู่กับหน้ากาก
อยากถามว่าถ้าเกิดใส่แมสเนี้ยแต่งหน้าไหม
อะไรนะ
ใส่แมสเนี่ยแต่งแค่ครึ่งหน้าป่ะหรือว่าหรือแต่งเต็มทั้ง
ไม่
แต่
หน้าเหมือนเดิม
ฉันแต่งทั้งหมด
นี่ยังไม่แต่ง
ฉันจะเปิดมาฉันก็สวยไม่ได้
อ๋อ
ไม่น่ามันจะสวยครึ่งเดียวแค่ครึ่งบนไม่ได้นะ
ก็คือไม่ยอมเลย
ไม่ได
ไม่ได้เดี๋ยวสีมันไม่ได้ไม่ได้
้
อ่ะกลับกลับมาต่อเดี๋ยวเรื่อง
หรือไม่ก็อาจจะทาอ่อนหรือทาลิปที่มันไม่มีสีอ่ะแต่ก็ยังทา
เรื่อง เรื่องการเดินทาง อย่างของผมเดินทางอ่ะพี่ต่อของผมอยู่คอนโดใช่ไหมตอนนี้ระเบียบคอนโดนิติต่างๆเนี่ยผมว่าก็เริ่มเปลี่ยนคืออย่างเช่นเนี่ยทางเดินเนี่ยเขาก็มีเหมือนเอาติ๊กเอ่อแล็กซีนมาแปะเว้นระยะการเดินนะครับ การเดินในในลิฟต์เนี่ยเขาก็เว้นระยะการยืนเหมือนเหมือนที่เรารู้ๆกัน
อืม
ทีนี้เราเพิ่มเติมเนี่ย
แต่ลิป ลิปของเนมมันก็จะเป็นแบบว่าสติกเกอร์ที่เป็นแบบตารางแยกเลยยืนคนละมุม
ใช่ไหม ก็ อ่าใช่นี่อย่างผ่มเชื่อว่า
ใช
จริงๆรถไฟเขาก็น่าจะทำอย่างนั้นเนอะ
เนี่ยกระเป๋าผู้ชายสมัยก่อน อ่ะ
อือ
แต่ผมจะว่าเบื้องเบสิกถ้าเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆเขาควรจะจำกัดจำนวนคนปริมาณคนใน
รถไฟมัน เดี๋ยวต้องทำ
ตอน
การเข้า
ใช่
ขึ้นขบวน
เข้าใช้บริการ
ก็คือทำตารางบนพื้นอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ถูกปะล่ะแล้วก็คือ
มันต้องเว้นระยะ หนึ่งจุดห้าเมตรหนึ่งเหมือนเหมือน
ยืนได้แค่ตรงที่มันแบบ ที่มันไม่มีเอ็กอะ
เหมือนถ้าใครไปห้างอ่ะพอห้างมันเริ่มมีตารางเดินแล้วพี่ต่อเดินห่างเดินห่างตรวจแล้วก็เดินห่างเดินห่างคนก็จะเดินเหมือนเป็นงูอ่ะ
มันมีตารางแค่แค่ตรงแคชเชียร์ไม่ใช่เหรอซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
เดินเหมือนก็เหมือนคน ตอนนี้มันเดินเริ่มทำเยอะขึ้นครับตั้งแต่จุดตรวจเว้นระยะทางเข้าเนี่ยเขาก็เตือนแล้วก็หายไปไงพี่ต่อมันเหมือนว่าเตือนให้รู้แล้วว่าคุณต้องห่างนะ แต่บางคนก็ยังผมเชื่อว่ายังไม่ชินหรอกคือพูดง่ายๆยังเคยชินแบบเดิมแต่ไม่ใช่แบบ พยายามไม่ปรับตัวความเคยชินที่แบบใหม่ที่ว่าต้องอยู่กับโลกหน้า
แต่ตอนนี้คนคนก็ต้องเริ่มเพราะผมรู้สึกว่าคนเริ่ม เขาเรียกว่าคนเริ่มเริ่มลดความกลัวน้อยลงเพราะเริ่มอยู่กับมันจนเริ่มจะชินแต่จริงๆแล้วคือ
คนเริ่มชิน ใช
ใช่แต่จริงๆคือมันเราเราควรเรา
วิ่งจ่ริงอันตรายนะ
อืม
ควรจะพยายามแบบรักษามาตรการของความปลอดภัย
ต้องต้องปรับ
ใช
ใช่ต้องปรับ
่
ไว้อยู่